สวัสดีค่ะ คนเก่งที่รักการตื่นแต่เช้าทุกคน เช้านี้พี่เอมรู้สึกกระฉับกระเฉงจังเลยค่ะ อยากจะออกไปวิ่งสัก ห้ากิโลเมตร แล้วน้องๆล่ะคะ รู้สึกแบบพี่เอมหรือเปล่า สงสัยเป็นเพราะว่าพวกเราได้มาเจอกันแน่ๆ ก็เลยรู้สึกกระฉับกระเฉงเป็นพิเศษ ว่าแล้วเดี๋ยวพี่เอ็มต้องชวนว่องไว แหลมคม นุ่มนิ่ม ออกไปเล่นกีฬากันดีกว่าค่ะ เอ๊ะ แต่ว่ายังไม่ได้สิ เพราะว่าพวกเรายังไม่ได้ฟังนิทานกันเลย ดินสอวิเศษจงมา พี่ <laughs> เอ็มขอโทษนะคะ กระฉับกระเฉงมากเกินไปหน่อย ตอนนี้เรามาฟังนิทานกันก่อน นิทานในวันนี้ เรื่องราวมีอยู่ว่า ณ ดินแดนขบวนการฟันน้ำนม วันนี้ว่องไวไม่ออกไปไหนเลย เขานั่งจดจ่ออยู่หน้าวิทยุ ในมือกำหูโทรศัพท์ เตรียมพร้อมยกขึ้นโทรตลอดเวลา เขาไม่ยอมกินขนม ไม่งีบหลับตอนกลางวันด้วย และไม่แม้แต่จะเข้าห้องน้ำ ว่องไวดูจริงจังขนาดนี้ เขากำลังจะโทรหาใครนะ
และก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วครับ ที่รายการวิทยุขบวนการฟันน้ำนมของเรา จะแจกตั๋วชมกีฬาบาสเกตบอล คู่นี้คู่ชิงชนะเลิศระหว่าง ทีมกระต่ายป่าและทีมกระต่ายบ้าน ใครที่เป็นแฟนคลับรีบโทรเข้ามาเลยครับ สายเดียวเท่านั้น รับตั๋วชม ติดขอบสนามสามใบ โทรมาเลยครับที่เบอร์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ย้ำ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
สิ้นเสียงประกาศทางวิทยุ ว่องไว รีบกดโทรศัพท์ แต่ทว่า
มีผู้โชคดี โทรเข้ามาแล้วครับ สวัสดีครับ ขอทราบชื่อหน่อยครับ
ผมชื่อ
ด้วยความผิดหวังที่โทรไปขอรับตั๋วการแข่งขันบาสเกตบอลทีมโปรดไม่สำเร็จ ว่องไวออกมานั่งทำใจอยู่หน้าบ้าน ขณะนั้นเอง นุ่มนิ่มก็วิ่งมาชวนไปเล่น
พี่ว่องไวคะ ไปเล่นบาสเกตบอลกัน นี่นุ่มนิ่มเอาลูกบาสมาด้วยนะ
นุ่มนิ่มชอบเล่นบาสด้วยเหรอจ๊ะ พี่ไม่เคยเห็นนุ่มนิ่มเล่นมาก่อนเลยนี่
ชอบสิคะ นี่ไง เริ่มชอบเล่นวันนี้เลย
หืม นุ่มนิ่มพูดแปลกๆนะเนี่ย
ไม่แปลกหรอกค่ะ ไปเล่นบาสกันเถอะ พี่ว่องไวสอนนุ่มนิ่มชุดให้ลงห่วงด้วยนะ
ได้อยู่แล้วไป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 
ว่องไวไปเล่นบาสเกตบอลกับนุ่มนิ่มที่สนาม ถึงแม้ในใจของเขาคิดถึงการแข่งขันบาสเกตบอลที่ไม่มีโอกาสได้ไปชม เสียดาย เสียดาย แต่เขาก็ตั้งใจสอนนุ่มนิ่มชูตลูกบาสให้ลงห่วงอย่างเต็มที่
เย้ นุ่มนิ่มชุดลงห่วงเป็นครั้งแรกเลยนะคะเนี่ย พี่ว่องไวสอนเก่งจังค่ะ รู้เทคนิคทุกอย่างเลย พี่ว่องไวโตไปเป็นโค้ชหรือเป็นนักกีฬาอาชีพได้เลยนะคะเนี่ย พี่ว่องไววิ่งก็เร็ว เล่นบาสก็เก่ง แล้วพี่ว่องไวชอบวิ่งหรือชอบเล่นบาสมากกว่ากันคะ
ชอบทั้งสองอย่างเลยจ้ะ แต่พี่อยากเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลนะ เพราะว่าได้วิ่งเร็วๆ และได้กระโดด พี่ชอบกระโดดสูงๆ ทำให้รู้สึกเป็นอิสระมากๆเลย
ถ้าอยากเป็นนักกีฬาบาสเกตบอล อย่างนี้ก็ต้องมีเพื่อนร่วมทีมนะคะ นุ่มนิ่มเป็นทีมเดียวกับพี่ว่องไวได้ไหมคะ
ได้อยู่แล้ว แล้วก็ต้องมีพี่เอม พี่หมี และแหลมคมด้วย
ให้ครูหนุ่มเป็นโค้ชและให้พวกตัวโน้ตเป็นกองเชียร์เนาะ
ความคิดดีนะนุ่มนิ่ม ว่าแต่แหลมคมไปไหนเนี่ย วันนี้ไม่เห็นมาเล่นกับพวกเราเลย
พี่แหลมคมเขาชวนคุณพ่อเม่นไปธุระที่สถานีวิทยุค่ะ อุ๊ย นั่นไง พี่แหลมคมมาแล้ว
ไงเพื่อน ไปธุระกับคุณพ่อแม่เรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยดีเพื่อน นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มยังไม่ได้บอกว่องไวใช่ไหม
ยังค่ะ นุ่มนิ่มอยากให้พี่แหลมคมเป็นคนบอกข่าวดีเอง
กระซิบอะไรกันเหรอ
<laughs> เม่นแหลมคมมีความภูมิใจที่จะบอกว่องไวเพื่อนรักว่า ผมได้ตั๋วการแข่งขันบาสเกตบอลระหว่างทีมกระต่ายป่ากับกระต่ายบ้าน คู่ชิงชนะเลิศมาแล้วครับนี่ไง
โอ้
เราไปดูด้วยกันนะเพื่อน
จริงเหรอเนี่ย ฝันเป็นจริง นายเป็นผู้โชคดีคนนั้นเองเหรอ
ใช่แล้ว เรารู้ว่านายอยากไปดูการแข่งขันมาก เราเลยช่วยโทรอีกแรง นุ่มนิ่มก็ช่วยโทรนะ
แต่นุ่มนิ่มนิ้วสั้นกดไม่ทันค่ะ
ขอบใจทั้งคู่เลย ขอกอดหน่อย
ดีใจกับว่องไวด้วยที่จะได้ไปดูกีฬาสุดโปรด แต่เรื่องประหลาดใจยังไม่หมด เราไปดูกันดีกว่าว่าแหลมคมจะสร้างความประหลาดใจอะไรให้ว่องไวอีกนะ
ขอเชิญกระต่ายน้อยว่องไวเป็นผู้ชูตเปิดการแข่งขันกีฬาบาสเกตบอลผู้ชิงชนะเลิศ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 
ว้าวว้าวสุดยอดไปเลย จะชูดแล้วนะครับ
เท่จริงๆเลยนะ ว่องไว
หนูชอบว่ายน้ำเพราะว่ายน้ำมันได้ออกกำลังกายด้วย เพราะมันได้ว่ายน้ำกับเพื่อนแล้วมันสนุกสุดๆเลย น้องนาดาชอบว่ายน้ำกับเพื่อนๆค่ะ เพราะว่ากีฬาว่ายน้ำมันเป็นส่วนออกกำลังกายที่ครบทุกส่วนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องมิลลี่ค่ะ มิลลี่ชอบวิ่งค่ะ ทำให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ หนูชอบว่ายน้ำค่ะ ให้หนู สดชื่นค่ะ แข็งแรงค่ะ
กีฬามีหลายอย่าง แต่กีฬาที่พี่เอ็มชอบมากที่สุดคือ ปากกาจงมา น้องๆอยากรู้ไหมคะว่าคืออะไร ว่ายน้ำ พี่เอมชอบว่ายน้ำตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ เพราะพี่เอมชอบความรู้สึกที่ตัวเราลอยตุ๊บป่อง ตุ๊บป่อง เราลอยได้แต่ในน้ำ ลอยกลางอากาศไม่ได้ จริงไหมคะ นอกจากลอยตัวแล้ว พี่เอมยังชอบความเย็นสบาย อากาศร้อนๆแบบบ้านเรา พอกระโดดลงน้ำ ตูม สบายที่สุด และที่สำคัญเวลาเล่นกีฬาอย่างอื่น เหงื่อจะออกเหนอะหนะ เหนียวไปหมด แต่ว่ายน้ำแสนสบาย เหงื่อออก แต่ไม่เหนียวตัวสักนิด แต่ต้องระวัง หากว่ายนานเกินไป มือเท้าจะเปื่อยได้นะคะ เพราะเหตุผลเหล่านี้ทำให้พี่เอมชอบว่ายน้ำมากเลยค่ะ พี่เอมไปเรียนว่ายน้ำนะคะ สามารถว่ายท่าฟรีสไตล์ ท่ากบ ท่ากรรเชียง มีอยู่ท่าเดียวค่ะ ที่ทำไม่ได้ นั่นก็คือท่าผีเสื้อ ไม่ว่ายังไงก็ยกตัวไม่ได้สักที สงสัยจะเป็นเพราะน้ำหนักมากเกินไป น้องๆคนไหนว่ายท่าผีเสื้อได้บ้างคะ ว้าว เก่งจังเลยค่ะ ไว้คราวหน้าส่งคลิปมาอวดพี่เอมบ้างนะคะ
โด
เร
มี
ฟา
ซอน
โดเรมีฟาซอนซอนฟามีเรโด
เอ้าเรหน้าผากไปโดนอะไรมาเนี่ย
<laughs> เมื่อวานไปเตะบอลมากระโดดมงผิดไปนิดเจ็บเลย
กระโดดเหรอ โดก็ชอบกระโดดเหมือนกันนะ แต่โดชอบกระโดดน้ำ กว่าจะกล้ากระโดดน้ำกลัวแทบแย่ แต่พอครูบอกไม่ต้องกลัวโดดเลย โดก็โดดเลย ไม่จมด้วย แถมว่ายน้ำเป็นเลย ตั้งแต่นั้น โดก็ชอบกระโดดว่ายน้ำตลอดเลย
พวกเราทุกคนเลยชอบกระโดดแข่งว่ายน้ำกัน
งั้นขอครูไปว่ายน้ำด้วยได้ไหม
ไม่ได้หรอกครับสระเราเล็กอ่ะครูหนุ่มตัวใหญ่ ลงไปสระก็แตกพอดี
โอ้โห งั้นไปว่ายน้ำบ้านครูกันไหมครับ
ดีครับเล่นด้วยกันเยอะๆสนุกดี
เล่นเล่นเล่น เราชอบเล่น
ปิงปอง
เล่นเล่นเล่น เราชอบเล่น
เทนนิส
เล่นเล่นเล่น เราชอบเล่น
ฟุตบอล
เล่นเล่นเล่น เราชอบเล่นกีฬา
แล้วเด็กๆล่ะครับ ชอบเล่นกีฬาอะไร
เล่นเล่นเล่น ชอบเล่นบาสเกตบอล เล่นเล่นเล่น ชอบเล่นบาสเกตบอล เล่นเล่นเล่น เล่นเล่นเล่นชอบเล่นกีฬาวิ่งแข่ง เล่นเล่นเล่น เล่นเล่นเล่นชอบเล่นบาสเกตบอล เล่นเล่นเล่น เล่นเล่นเล่น เล่น เล่นน้ำ เล่นเล่น เล่นเล่น ชอบ เล่น ฟุตบอล เล่นเล่นเล่น เล่นเล่นเล่น ชอบเล่นว่ายน้ำ
แล้วเด็กๆทางบ้านล่ะครับ
ขอบคุณความคิดดีๆของเด็กๆทุกคนนะครับ
เล่นกีฬาได้สนุกได้ออกกำลังรู้แพ้รู้ชนะมีน้ำใจเป็นนักกีฬาแล้วก็ได้เพื่อนเยอะแยะเลยนะครับ
เวลาหมดแล้วค่ะพวกเราไปก่อนนะครับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
S P O R T Sport แปลงร่างเป็นนักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติไทยเก่งจังเลย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องหลินหลิน วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องที่หนูแต่งเองและวาดเอง เรื่องกีฬาที่ชอบ ตัวละคร พี่พลอยสวย หลินหลิน วันนี้เราจะเล่นกีฬาอะไรดี พี่พลอยสวย วันนี้อากาศร้อนจัง ถ้างั้น เรามาว่ายน้ำกัน ว่ายน้ำทั้งเย็นสบาย และสดชื่น ทำให้ไม่ร้อน พวกเราชอบกีฬาว่ายน้ำจัง ถ้างั้นเรามาแข่งว่ายน้ำกัน นิทานจบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมชอบกีฬาที่ต้องเล่นเป็นทีม ต้องช่วยกันเล่น เหมือนกันเลยเพื่อน อย่างบาสเกตบอล ฟุตบอล วอลเลย์บอล สนุกมาก
ส่วนนุ่มนิ่มชอบเล่นกีฬาที่ตบตบตีตี
ฮะ
ไม่ได้ตบตีทะเลาะกันค่ะ แต่หมายถึง ตีแบด ตีเทนนิส ตีปิงปอง
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ถ้าอย่างนั้นเม่นก็ชอบ กระต่ายก็ชอบ
พี่เอมก็ชอบ เดี๋ยวพวกเราไปตีแบดกันดีไหมคะ
เย้
แต่ว่าต้องหลังช่วงเวลาขบวนการฟันน้ำนมจบก่อนนะคะ
แน่นอนครับ เพราะการ์ตูนกับรายการดีๆ กระต่ายชอบ
เม่นก็ชอบ
นิ่มก็ชอบ
งั้นขอเชิญทุกคนพบกับ
โพโรโรเพนกวินป่วนกวนขั้วโลกครับ